ขอบคุณที่เธอไม่มอง อยากย้ำความรู้สึก จากใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณสวัสดีพี่พี่อนุชนะคะสวัสดีแม่ยาเจเจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกลุ่ม นะคะขอบคุณทุก มิตรภาพหลายๆที่นะคะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันมั่งหรืออะไรกันมั่ง แต่ก็ได้มีการเคลียร์ก็เข้าใจกันแล้วนะคะก็ จริงจังเป็นของจริงจังนี้นะคะ ถ้าอยู่กับใครนะคะไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหน นะคะ ก็จะให้ใจนะ ให้ความรู้สึก เกินร้อยนะคะให้ไปเกินร้อย ถึงแม้ว่าบางอย่าง หนูยังแสดงออกไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ แต่อยากจะบอกว่าในเมื่อหนูเลือกแล้ว นะคะหนูก็เอาเท้าเข้าไปแล้ว หนูไม่มีทางถอยนะคะ หนูไม่มีทางถอยเพียงแต่ว่า ตอนนี้หนูยังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ยังจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะคะ อาจจะ คุยแบบ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรือ อยู่ๆก็ไม่เข้ากลุ่มนะคะหรืออาจจะเว่นเวอร์ไปนะคะอยากให้พี่ๆทุกคนเข้าใจจริงจังด้วยว่า หนูไม่พร้อมนะคะที่ ที่จะ เอ่อ จะบอกว่าไงนะคะก็คือ อยากให้มั่นใจในตัวนะคะว่า หนูเป็นคนที่ชัดเจน นะคะต่อให้สิ่งที่หนูเลือกแล้ว มันจะดู ไม่ดีหรือดูผิดในสายตาของคนอื่นแต่หนูเชื่อในความรู้สึกของตัวหนูเองว่า หนูเลือกแล้วนะคะหนูเลือกแล้วนะคะ และขอบคุณแม่แก่นยาสาน้องเนยนะคะแอนนี่ นะคะที่ ให้อิสระทางความ เคารพการตัดสินใจของหนูนะคะว่า สิ่งที่หนูได้ตัดสินใจแล้วนั้น ผลข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ก็ขอให้จริงจังรับเองพวกพี่ๆ น้องๆทุกคนเคารพการตัดสินใจ นะคะขอบคุณนะคะที่ ไม่ทิ้งหนูไปไหนเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างหนูอาจจะเป็นตองมั่ง นะคะพูดไม่รู้เรื่องมั่งหรืออยู่ๆก็ บทจะผีเข้าก็ผีเข้ามานะคะแม่แก่นยะสาตะเนย แอนนี่ แต่แอนนี่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่จะเป็นพี่ พี่ตุ้ยหรือพี่ตุ๋ยกนกวันนะคะที่ จะคอยบอก คอยสอนทุกครั้งว่า สิ่งไหนที่ทำแล้ว ไม่อึดอัดใจไม่ ไม่ขัดกับความรู้สึกของตัวเองก็ขอให้ทำไป ขอแค่สิ่งที่เราทำมันไม่ไปทำร้ายใคร นะคะไม่ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายนะคะ หนูเชื่อว่า สักวัน นะคะ หลายๆคนที่มองหนูในทางที่ไม่ดีหรือเอาชื่อหนูไปพูดถึง เพื่อให้เกิดการเข้าใจผิดหรืออะไรก็ช่าง นะคะ อยากจะบอกตรงนี้ค่ะว่า มันไม่มีผลอะไรสำหรับหนู นะคะมันไม่มีผลอะไรสำหรับหนูเพียงแต่ว่าเมื่อวานหนูเข้าไปในกลุ่มช้านิดหนึ่ง แต่หนูแปลกใจตรงที่ว่า ทำไมมันมาเกิดเหตุการณ์ตอนที่หนู โพสต์หน้าชุมชนว่าสัญญาณของหนูอาจจะติดต่อหนูไม่ได้เลย สามถึงเจ็ด วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่ขอพูดถึงหรือไม่ขอพาดพิงใครนะคะ ใครอยากจะพูดอะไรหรือใครจะทำอะไรก็ตามสบายนะคะ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะนะคะคนเรา โตๆกันแล้วนะคะบางสิ่งบางอย่าง พูดออกมานะคะมันก็เป็นเงาสะท้อนหรือเป็นดาบสองคมว่า สิ่งที่เราพูดออกมานั้นน่ะมันจะทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายตัวเองนะคะสำหรับตัวคิงจังเองบอกเลยว่า ไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าคิงจังมีทีม มีทีม พี่ๆที่น่ารัก คอย เออเหมือนกับว่าถ้ามีเรื่องปั๊บก็คือถามแต่ว่า เมื่อวานกว่าคิงจังจะรู้ตัวอีกทีก็เกือบห้าทุ่มนะคะถึงได้รู้ตัวนะคะ ถึงได้รู้ตัวเกือบห้าทุ่ม นะคะแล้วก็พยายามคิดว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันประเดประดังอะไรเข้ามา เหลือเกิน ไล่ตั้งแต่ คอมเมนต์ของพี่ท่านหนึ่งที่ไปคอมเมนต์บ้านพี่สาวนะคะ ในการเอ่ยถึงชื่อหนูแต่แต่เขาบอกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเขาแล้วค่ะแล้วก็มาตรงนี้อีก เรื่องนั้นอีก จริงๆแล้วคิงจังคิดว่า จะไม่ขอมาตรงด้านหน้าสื่อนะคะจะขอคุยแค่หลังบ้านกับแม่แก่นยาสาเจ้าเนยแอนนี่ แล้วก็ กลุ่มบุคคลในกลุ่มของทีมสารแหน่นะคะในทีมของสารแหน่นะคะ หนูก็จะคุยแค่ตรงนั้นแต่อยากจะบอกพี่ๆทีมสารแหน่นะคะแล้วก็ แม่แก่นยาสาว่า ให้ดูกระเทยคนนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ในการที่หนูจะมาด่าสวนกลับทันทีนั้นมันไม่ใช่นิสัยของหนูนะคะถ้าคนอย่างหนูจะตอบโต้ใครหนูต้องมีหลักฐานตอบโต้ที่สามารถ พิสูจน์ได้เปิดให้เห็นได้นะคะว่าจริงหรือไม่จริง อย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่ในกลุ่มสารแหน่หนูก็ได้มีการแคปแชทให้ดูแล้วนะคะว่า หนูคุยกับใครและคุยแค่เรื่องอะไรเท่านั้นนะคะส่วนใครจะไปปั่นแบบไหน นะคะก็เอาที่คุณสบายใจเข้าใจค่ะว่าช่วงนี้เรตติ้งแต่ละช่องตกนะคะ ยอดคนดูก็น้อยนะคะกระแสก็เงียบนะคะ อะไรที่คิดว่าทำไปแล้วมันเป็นผลดีกับช่องของคุณทำไปเลยค่ะแม้ว่าคนคนนั้นที่ถูกคุณกล่าวอ้าง จะต้องเสียหายนะคะหรือ ถูกมองถูกประมาทจากคนในกลุ่มเดียวกันว่า มึงคือ อะไรยังไงก็ช่างนะคะแต่ถ้าเขาได้มีการคุยกันเคลียร์ใจกัน นะคะมันจะเป็นสัมพันธภาพที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอยากจะบอกว่าคิงจังผ่านมาทุกจุดนะคะ เจอมาทุกจุด นะคะแค่นี้ จิบจิบนะคะไม่เจ็บไม่ปวดเพียงแต่ว่า อีกแล้วเหรอคำคำนี้เกิดขึ้นในหัว อีกแล้วเหรอ เป็นเราเหรอ แล้วอยากจะฝากบอกตรงนี้นะคะว่าสำหรับใครที่พูดหรือเอ่ยถึงหนูหลังบ้านในทางที่ไม่ดี นะคะก็ขอให้หยุดนะหนูเหนื่อย หนูเหนื่อยหนูขี้เกียจที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆ ถามว่าพูดได้ไหม ไม่พูด ขอบคุณครับพี่ชมพู่ ไม่พูด นะคะขอให้หยุด ไม่เหนื่อยหรอคะ ถ้าไม่รักกันไม่ชอบกันนะคะหรือเกลียดกันก็ต่างคนต่างอยู่เท่านั้น พยายามที่จะ ปิดหูไม่ขอรับรู้นะคะ เอาง่ายๆว่าด่าแม้กระทั่งคนส่งข่าวเข้ามา ว่าหนูไม่ขอรู้ได้ไหมใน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  ในเรื่องราวต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับหนูหรืออะไรก็ช่างที่ ที่หนูรู้ตัวหนูดีว่าหนูทำหรือไม่ทำนะคะ ก็ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะ ไม่พูดนะคะ อยากจะบอกว่า คนรักหนูมีคนเกลียดหนูมี คนที่คอยส่งข่าวหนู แป๊บหนึ่งครับคนที่คอยส่งข่าวหนูก็คือ คนที่เคยเกลียดหนูมาก่อนมากๆนะคะ และคนนี้ เขาอยู่ทุกพื้นที่นะคะ เขารู้ทั้งหมดว่า ข่าวตัวนี้มาจากทางไหนมาจากที่ใด ใครเป็นคนก่อหรือใครเป็นคนพูด อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่ง ตรงนี้ แม่แก่นยาสาเจ้าเนยหรือแอนนี่หรือทุกๆคนที่เคยอยู่กับหนูมาก่อนจะรู้ว่าสิ่งที่หนูพูด จริงหรือเท็จนะคะ ก็ หยุดเนาะ หยุดเนาะหนูเหนื่อย หนูเหนื่อยจริงๆค่ะเหนื่อยที่จะต้องมา รับรู้กับ กับสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะได้ยิน อ๋อเอาแค่นี้ละกันนะคะ อยากให้คิดว่า คนเราร้อยพ่อพันแม่ความคิด มันไม่เหมือนกันความอ่านมันไม่เหมือนกัน นะคะแต่ขอให้สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราทำ นะคะ มันไม่ไปทำร้ายใครหรือ จะบอกว่าไงดีอะ กินนะคะแม่ไม่งั้นหนูไปหนักกว่านี้ค่ะ ก็คือ เอาเป็นว่าหนูก็มีเหตุผลในตัวของหนูที่หนูเลือกยืนยืนฝั่งพี่นนท์นะคะ หนูก็มีเหตุผลของหนูเพียงแต่ว่า หนูอาจจะยังไม่ได้ช่วยพี่นนท์อะไรเท่าไหร่นักนะคะขอหนูนะ จัดการกับความรู้สึกหนูอีกสักพักนะคะขอจัดการความรู้สึกของหนูอีกสักพักนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่พูดถึงหนูหรืออะไรยังไงก็ช่าง นะคะก็ขอให้มันผ่านไปนะคะแต่ถ้ามีใหม่หนูขออนุญาตตอบโต้นะคะ หนูขออนุญาตตอบโต้อย่าหาว่า หนูปีนเกลียวนะคะหรือหนู เต้นไม่รู้รุ่นนะคะเพราะเท่าที่ผ่านมาหนูถือว่าหนูทนมามากพอแล้วกับการที่ ถูกใช้ชื่อ นะคะ ไปพูดถึงแบบใช้ชื่อหรืออะไรก็ช่างที่เป็นการพูดถึงนะคะ โดยที่บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องจริงบางเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงนะคะก็ หนูจะไม่แจ้งความหรือจะไม่ฟ้องแต่ตอบโต้กลับนะคะ ก็ขอใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ นิสัยพี่กุ้งเนาะด่ามาด่ากลับไม่โกงนะคะแต่การด่าของหนูดูคงไม่หยาบอะไรเท่าไหร่ถ้าจะหยาบก็จะหยาบทางญี่ปุ่นนะคะกับอเมริกานะคะ แค่นั้นค่ะนะคะส่วนคนที่ หนูเคยมีความรู้สึกดีๆหรืออะไรก็ช่างนะคะที่ แพรมๆมาบ้างอะไรมาบ้างนะคะหนูจะมองข้ามนะคะณตอนนี้นะคะพูดถึงว่าณตอนนี้นะนับจากนี้ไปอีกสามวันนะคะหนูสามหรือสี่วันหนูขออนุญาตจัดความจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนว่า หนูพร้อมเมื่อไหร่หรือหนูจะไหวเมื่อไหร่ นะคะ และหนูจะออกมานะคะ พยายามที่จะทำตัวให้ปกตินะคะ ร่าเริงให้ปกติแต่ พอได้เข้ามาในกลุ่ม เข้าบ้านนะคะเข้าบ้านเอ่อยะสา นะคะ แม่แก่นยะสาลุงคิงนะคะก็ จะบอกไงอ่ะ พอเข้ามาปั๊บก็จะ สิ่งแรกที่ถามว่า ไหวไหม กินยาได้ยัง ดูแลตัวเองนะลูก อย่าคิดมาก อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ได้ยินประจำจากในบ้านย่าสานะคะแม่แก่นลุงคิงนะคะ ส่วนเจ้าเนยก็จะมีการโทรมาหลังบ้านถามว่า พี่คิง ไหวไหมอย่าเครียดนะ พี่คิงไม่ต้องตอบโต้พี่คิงนิ่งๆไปอะไรเงี้ยค่ะคือตามนิสัยของหนูหนูจะไม่ ไม่ตอบโต้กลับในทันทีโดยที่หนูยังไม่รู้เอ่อต้นสายปลายเหตุว่าคืออะไรเนาะนะคะ สิ่งที่หนูพูดกันมาตลอด กับแม่แก่นกับยะสาคือ ตรงไหนที่หนูอยู่และหนูสบายใจ เราอยู่กันตรงนั้นค่ะ นะคะไม่ว่ากลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่ถ้าเราอยู่แล้ว เราสามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องโดยที่ไม่มีการปิดบังและอยากจะบอกว่า ใครที่คิดว่าหนูเป็นน้องหรือเป็นพี่หรือเป็นเพื่อน สามารถพูดคำแรงๆกับหนูได้เลยประเภทที่ว่าแบบพูดหวานจะจ๋าหนูขอบายหนูเข็ดแล้วนะคะ หนูขอบายหนูเข็ดแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว นะคะ ประมาณว่ามีโกนอาบน้ำผึ้งนะคะแต่หนูอยู่ในกลุ่มกัน แม้แต่เจ้าเนยก็ด่าหนูได้นะคะแต่คนที่ด่าหนูบ่อยที่สุดหรือเตือนหนูบ่อยที่สุดก็จะคือแม่แก่น นะคะ แม่แก่น ถ้าใครได้สัมผัสหลังบ้านแกนะคะจะรู้เลยว่า เป็นคนตรงๆไม่เข้าข้างใคร ต่อให้เราผิด ก็ไม่เข้าข้างแต่ถ้าเราไม่ผิดหรืออะไรเงี้ยแม่แก่นจะเป็นฝ่ายออก ออกตัวแทนเราล้อฟรีนะคะหรือถ้าเราทำผิด เตือนเหมือนเราเป็นลูกหรือเป็นหลานเป็นญาติในครอบครัว อ่านี่แหละค่ะคือสิ่งที่ คิงจังอยู่ได้นะคะเพราะว่า คิงจังจะเป็นคนที่ว่า ถ้า อารมณ์มันเหวี่ยงเมื่อไหร่ นะคะ ยิ่งมาพูดดี หรือ เหมือนกับว่าไม่ห้ามหนูอะไม่ห้ามไม่เตือนอะ หนูจะเตลิด ก่อนหน้านี้ก็ จะมีอยู่ ไม่กี่คนนะคะที่สามารถ ดึงเชือกหนูให้หยุดได้ ชะงักได้ นะคะคือเบรกมาทีเดียวหัวทิ่มรู้เรื่องไม่ไปไหนต่อไม่ตอบโต้ไม่อะไรอยู่นิ่งๆแต่ปัจจุบัน นะคะ จะมีแม่แก่นคนเดียวก็สองคนกับเจ้าเนยนะคะสองคนกับเจ้าเนยนะคะที่ เหมือนกับว่า อ่าเจ้าเนยก็จะรักพี่ นะคะแบดแบดแบดใส่หนูแล้วหนูก็จะเงียบแล้วหนูจะนิ่งแล้วหนูก็จะไม่ทำอย่างเป็นแม่แก่นเหมือนแม่สอนลูก นะคะเพราะฉะนั้น พี่ๆสารแหน่ทีมสารแหน่ทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าคิงจังทำสิ่งใดผิด หรือไม่ถูกไม่ควรไม่ต้องเกรงใจนะคะใช้คำแรงได้เลยนะคะเพราะว่า ถือว่า คิงจังอันนี้สำหรับความคิดคิงจังนะคะ คนที่พูดร้าย นะคนที่เขาพูดร้ายใช่ว่าเขาจะร้ายตามคำพูดนะคะ แต่บางคนที่เขาพูดสวยหรูนะคะ อาจจะไม่ดีนะคะอย่างกับคำพูดที่สวยหรูก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ สามารถเตือนตินะคะด่าได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวหนูจะโกรธนะคะไม่ต้องกลัวหนูโกรธ หนูไม่โกรธแน่นอนค่ะนะคะถ้าการด่าของพี่ๆเพื่อนๆหรือการติงของเพื่อนๆมันเป็นการเอ่อมันก็ว่า ดึงนะคะหรือตำหนิให้แก้ไขนะคะหนูพร้อมปรับปรุงนะคะแต่ ก็จะอาจจะมีหลุด เอ่อแพร่มๆไปบ้างนะคะก็ อย่าว่ากันนะคะยังไงก็ จริงๆแล้วอยากจะขึ้นมาร้องเพลงเฉยๆเนาะแต่ว่า ไหนๆก็ได้พูดแล้วก็ได้รู้แล้วค่ะว่าคนที่รักหนูจริงคนที่ คอย support ความรู้สึก ในยามที่หนู อ้างว้างหรืออะไรก็ช่างนะคะคนที่ไม่ทิ้งหนูในวันที่ หนูอ่อนแอสุดๆคือใคร นะคะขอบคุณตรงนี้อีกรอบนะคะขอบคุณอีกรอบนะคะหวังว่าพี่ๆคงจะรู้ใครนะก็จะมีแค่สามสี่คนนะคะที่ support หนูจริงที่ ยื่นมือมากระชากคนที่เหมือนกำลังจะจมน้ำ ติเพื่อก่อไม่ใช่ด่านะลูกค่ะแม่แก่น นะคะเป็นการติเพื่อก่อนะคะสำหรับแม่แก่น หนูคิดว่า ถ้า ย้อนเหตุย้อนวันวันกลับไปได้หรืออะไรก็ช่างนะคะ หนูก็จะยังอยู่กับกลุ่มนี้นะคะกลุ่มแม่แก่นยาสา เจ้าเนยนะคะแล้วก็ทีมไลฟ์สดกับทีมทีมสารแนมาหลังนะคะหนูก็ จะยังคงคิดว่าจะอยู่ทีมไลฟ์สดแล้วก็ทีม แม่แก่นยาสาลุงคิงแบบนี้นะคะเพราะ หลายๆคนคงจะรู้แล้วค่ะว่าคิงจังเจออะไรมามั่ง ในแบบไหนเจอทุกรูปแบบ นะคะฉากหน้าด่า หลังบ้านคุยปกติไม่มีอะไรอะไรแบบนี้ค่ะเจอมาหมด นะคะ หรือ โกหกเราแบบหน้าด้านๆหรืออะไรก็ช่างยืมมือเราหรือเราอาจจะเต็มใจไปทำหรืออะไรก็ช่างนะคะ สามปีที่อยู่ตรงนี้มา ได้ทั้งสิ่งที่ดี นะคะและไม่ดีก็มีเช่นกัน นะ สิ่งดีๆนั่นคือมิตรภาพนะคะ บางคนอาจจะคิดว่านี่คือโลกโซเชียล โลกแห่งการสมมุติโลกแห่งการใส่หน้ากากมันจะมีเหรอคนที่มาจริงใจต่อกันคนที่ เอ่อ จะห่วงใยกันนะคะ ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนี่ จะมาห่วงทำไมหรือทำไมนะคะ จะจริงใจทำไมนะคะถ้าคุณลองเปิดใจดูนะคะ และจะเจอเองค่ะว่า กลุ่มนั้นหรือ คนที่รักเราจริงๆจากใจมันมีอยู่จริงๆนะคะ มันมีอยู่จริงๆถึงแม้ว่า <coughs> วันนี้นะคะมันอาจจะมีอะไรที่ มันยังขมุกขมัวอยู่นะคะมันยัง อึมครึมอยู่ นะคะก็ใช้คำนี้นะคะก็ ไม่เป็นไรค่ะ นะคะไม่เป็นไร ก็ อยู่เท่าที่มีนะคะ อยู่เท่าที่มี ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ นะคะยังไงไลฟ์นี้นะคะก็จะตีสองแล้วนะคะจะสองชั่วโมงแล้วเด็กคิงจังขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปส่งหลานที่ชลบุรีนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะแม่ๆแล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกับคิงจังนะคะกราบขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ